สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ มาการเมืองที่อ่อนด้อยของคนที่ดีลทักษิณกลับมา หลายสำนักข่าวรวมไปถึงนักวิชาการหลายคนกำลังตีปีกกันอย่างรื่นเริงและดูมีความหวังว่า ผลการเลือกตั้งสวที่กำลังจะจบลงนั้นผลปรากฏว่า มีสวในสายอำนาจของนายอนุทินชาญวีรกูลได้รับเลือกเข้ามาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนจากจำนวนสวทั้งหมดสองร้อยคน ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ ในขณะที่คนใกล้ชิดและคนในตระกูลชินวัตรกับฝ้าของกลุ่มที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนั้นพาเหรดกันสอบตกกันเกือบทั้งหมด หลายคนมองกันว่า นี่คือจุดเปลี่ยนทางการเมืองและอาจจะสิ้นสุดลงของอำนาจทักษิณและทั้งหมดเกิดมาจากพลานุภาพของลุงป้อมและกลุ่มทหารพาณิชย์เก่าแก่ ที่ยังคงมีพลังอำนาจในการเมืองอยู่ โดยเล่นเกมการเมืองหันมาสนับสนุนนายอนุทินเพื่อลดอำนาจของทักษิณลง ส่วนพรรคก้าวไกลนั้นคนที่ดีลทักษิณกลับบ้านมาคิดว่าคงกำจัดพรรคก้าวไกลได้ไม่ยาก แต่ผมกลับมองว่า นี่คือเกมการเมืองระดับเก้าชั้นของทักษิณกับกลุ่มทุนจีน ที่มีการวางแผนเล่นละครมาเรียบร้อยแล้วและเตรียมตัวรับหายนะที่จะเกิดขึ้นที่คนไทยทุกคนจะต้องเผชิญกับการเมืองที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า คราวนี้เราลองมาดูอำนาจและหน้าที่ของสวกันบ้าง ว่ามีอำนาจมากขนาดไหนแม้ว่าในปัจจุบันสวจะไม่มีหน้าที่ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม แต่หน้าที่สำคัญของสวไม่ได้แค่มีหน้าที่ในการออกกฎหมายในรัฐธรรมนูญการปกครองเท่านั้น แต่มีหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือการแต่งตั้งองค์กรอิสระทางการเมืองซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีหลายคนที่เตรียมจะหมดวาระลงที่มาจากการแต่งตั้งจากรัฐบาลลุงตู่ สอง ปปช ที่จะหมดวาระลงหลายคนที่มาจากการแต่งตั้งของรัฐบาลลุงตู่ สาม กกต เป็นตำแหน่งที่รัฐบาลสามารถโยกย้ายใครก็ได้และใช้อำนาจตัวจริงในท้องถิ่นในปัจจุบันกกตที่ทำหน้าที่ก็คือผู้ว่าราชการในอำเภอปลัดอำเภอและอยู่ภายใต้อำนาจของกระทรวงมหาดไทย สี่ ผู้ตรวจการแผ่นดิน นี่คือสี่องค์กรอิสระที่มีอำนาจทางการเมืองมากที่สุดที่ใครสามารถควบคุมได้ก็จะได้อำนาจทั้งหมดทั้งฝ่ายบริหารตุลาการและนิติบัญญัติแบบเบ็ดเสร็จ เกมละครมันดูง่ายมาก มีหรือที่พี่สาวแท้ๆของมหาอำนาจอย่างนายเนวินชิดชอบกับสมชายวงศ์สวัสดิ์พี่เขยของนายทักษิณจะได้รับการเลือกตั้งมาแค่คนละสามคะแนน มองแวบเดียวก็ดูออกว่านี่คือกลหมากเกมละครเพื่อลดให้ผู้คนถอยออกจากการเพ่งเล็งเรื่องอำนาจและอิทธิพลของทักษิณลง ประเด็นคือ ใครคือคนออกแบบให้มีการเลือกตั้งสวพิลึกพิลั่นแบบนี้ออกมา และผลก็คือ อดีตสวสองร้อยห้าสิบคนของลุงตู่กับลุงป้อมสอบตกกันทั้งหมด มันย่อมไม่มีอะไรบังเอิญอยู่แล้ว นักวิชาการกับสื่อที่เสียสติที่หลงคิดว่าสวหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่มาจากพรรคภูมิใจไทยนั้นคือการดิวจากสายทหารเพื่อเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่แนวคิดนี้จึงตื้นเขินอย่างมาก แน่นอนว่าเมื่อมีการลงพระปรมาภิไธยจากพระเจ้าแผ่นดินในการแต่งตั้งสวจบลง และมีการโหวตเลือกสมาชิกองค์กรอิสระสิ้นสุดลง นายเศรษฐาทวีสินจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในทันที และเปิดโอกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน โดยที่ทักษิณเลือกที่จะเซฟลูกสาวของตนเอาไว้เพราะกลัวว่าหากมีอะไรผิดพลาดไปคงได้หนีออกนอกประเทศทั้งตระกูลอย่างแน่นอน หลายคนวิเคราะห์ว่านายเนวินนายอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายในสายทหารพาณิชย์ แต่นั่นมันคือเรื่องของอดีตที่สายทหารบูรพาพยัคฆ์ยังคงเป็นปึกแผ่นกันอยู่ แต่ปัจจุบันสายทหารวงเทวันและสายทหารพาณิชย์รุ่นใหม่ที่มีอำนาจอยู่ในมือได้เปลี่ยนสลับขั้วกันหมดแล้วและเลือกได้ชัดเจนว่านายฝั่งไหนที่จะให้ประโยชน์มากกว่ากัน และให้จำเอาไว้ว่าอดีตนายพลใหม่ในกองทัพเมื่อไม่มีอำนาจทางการเมืองแล้วก็เหมือนคนแก่ธรรมดาทั่วไปและแน่นอนว่าทหารรุ่นใหม่มีใครบ้างไม่อยากขึ้นมีอำนาจทางกองทัพโดยต้องอาศัยอำนาจทางการเมือง ผลการเลือกตั้งของสวที่ผ่านมาก็คือมีเจตนาเพื่อล้มล้างอำนาจและอิทธิพลขององค์กรอิสระเก่าทิ้งทั้งหมด และสร้างองค์กรอิสระที่เป็นอำนาจใหม่ของทักษิณและกลุ่มทุนจีนขึ้นมาแทน หลายคนลืมไปว่านายอนุทินคือทายาทของชิโนไทยที่ดูแลกระทรวงคมนาคม ในขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจดูแลกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งส่งผลมากกับการเตรียมตัวใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อรองรับกลุ่มทุนจีนรัสเซียและเมียนมาที่จะเข้ามามีอำนาจในอสังหาริมทรัพย์และแผนธุรกิจเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่จะมีมหาเศรษฐีจีนจำนวนมากเข้ามาทดแทนอุตสาหกรรมของไทยญี่ปุ่นเกาหลีและชาติตะวันตก คราวนี้มาดูไคลแม็กซ์สำคัญกันบ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติในปัจจุบันก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายแท้ๆของลุงป้อมจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาสัมปทานสำรวจพื้นที่ขุดเอาแร่สำคัญของประเทศที่มีมูลค่ามหาศาล หากไม่ทักษิณก็จะปรับครม.ออกหรือโยกย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่น หากลุงป้อมยอมก้มหัวให้ทักษิณน้องชายลุงป้อมก็อยู่ตรงจุดเดิมผลประโยชน์มาว่ากันทีหลังและอย่าลืมว่าคนที่มีอำนาจตัวจริงของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นผู้สามารถนำจำนวนสสเข้ามามากที่สุดในพรรคก็คือร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งพร้อมก้มหัวให้ทักษิณอยู่แล้วเพราะยังต้องการนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะมีผลประโยชน์มากมายทางภาคการเกษตร เมื่อเส้นทางรถไฟเชื่อมจีนจะประกาศเร่งดำเนินการในรัฐบาลของทักษิณและแน่นอนว่าต้องมีออปชั่นกู้ยืมเงินดอกเบี้ยสูงจากจีนด้วย คุณคิดว่าลุงป้อมจะเลือกเส้นทางไหน ปกติลุงป้อมก็เคยร่วมงานกับทักษิณมาหลายสมัยอยู่แล้ว มีหรือที่ทักษิณจะมองทหารพาณิชย์แก่ๆอย่างลุงป้อมไม่ออกว่าลุงอยากได้อะไร มีข้อเดียวที่ทักษิณจะไม่ยอมยกให้ลุงอีกต่อไปนั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะเข็ดจนตายจากลุงป้อมมาเยอะ ในขณะการเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่ดินได้นานถึง เก้าสิบเก้า ปีก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรีมหาดไทยที่คุมอำนาจกรมที่ดินทั้งประเทศได้แบบเบ็ดเสร็จ อนุทินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคุมมหาดไทยและคมนาคมสุริยะคุมอุตสาหกรรมธรรมนัสคุมเกษตรคนนอกโควต้าเจ้าสัวจีนคุมพลังงานและกระทรวงการคลัง เอาพลเรือนที่สำคัญมาคุมกลาโหมเพื่อคอยดูปฏิกิริยาทหารอำนาจเก่าว่าจะจุดไฟฟื้นคืนได้ไหมโดยมีทหารพาณิชย์รุ่นใหม่คอยเป็นเกราะป้องกัน และสื่อที่เคยโจมตีทักษิณและเคยอวยทักษิณจะถูกปิดลงหมดหรือถอดสปอนเซอร์ออกหมดหากยังออกข่าวโจมตีทักษิณอีก คราวนี้มาดูว่าใครได้ใครเสียในการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาใครหลงเกมของใครใครที่มีอำนาจตัวจริง ชาวแสงมองเห็นภาพทั้งหมดแต่ก็ทำได้เพียงแค่มองดูวาระกรรมของมนุษย์พวกนี้ไปเรื่อยๆ เคยเขียนเอาไว้แล้วว่า มนุษย์ที่มาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันเท่านั้นที่จะมารวมตัวกันได้ ชาวแสงก็ต้องมารวมตัวกับชาวแสงมนุษย์โบอาร์ตก็ต้องมารวมตัวกับมนุษย์โบอาร์ตส่วนมนุษย์ดาวไกอาก็ต้องเป็นขี้ข้าของมนุษย์ดาวโบอาร์ตกันต่อไปเพราะมีสมองและปัญญาน้อยมากกว่าเพื่อน หวังแต่แบมือขอความช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มีแต่ความอ่อนแอและขี้ขลาดอีกพันชาติก็กลับดาวทูราไม่ได้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ